ไทยกับกัมพูชาเข้าสู่วันที่แปดแล้วนะครับยืนยันสถานการณ์ล่าสุดนะครับยังมีการเปิดฉากรุกรบกันอย่างต่อเนื่องนะอย่างต่อเนื่องซึ่ง ล่าสุดเนี่ยนะอันนี้โอ้โหท่าทีของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็พูดชัดนะว่าถ้าเขมรเนี่ยอยากที่จะจบปัญหานี้ด้วยกันเนี่ยนะครับต้องแสดงความจริงใจต้องแสดงความจริงใจไม่ใช่ว่ามาใส่ร้ายไทยแล้วก็ร้องแรกแหกกระเชิงไปที่มาเลเซียไปที่สหรัฐอเมริกาแต่ยังคงโจมตีประเทศไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาย้ำนะเขมรมันยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดถล่มบ้านเรือนที่เสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษต่อเนื่องกันสองวันติดจนทำให้บ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย พังพินาศไฟลุกไหม้มีคนไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเป็นพลเรือนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะเขมรมันพูดอย่างทำอย่าง ถ้าอยากจะหยุดยิงส่งหนังสือนะ ยอมรับผิดมาส่งหนังสือยอมรับผิดมา แสดงความจริงใจแล้วก็ซัดกลับไปยังไอ้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของเขมรนะครับว่ามีสิทธิ์อะไร ที่จะไปเรียกร้องให้ใช้ดาวเทียมของสหรัฐ นะ มาตรวจสอบประเทศไทย นี่เป็นแผ่นดินไทย จะไปเอาดาวธงดาวเทียมของประเทศนั้นประเทศนี้มาจับประเทศไทยไม่เหมือนเขมรไม่ใช่ขี้ข้าว่ากันง่ายๆไม่ใช่ขี้ข้าแบบเขมรวิธีคิดของเขมรวิธีคิดขี้ข้า ก็คือจะยอมให้สหรัฐอเมริกาใช้ดาวเทียมมาส่องดูกิจการภายในของประเทศตนเองแต่มาลากไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง อนุทินบอกไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมจะให้มหาอำนาจที่ไหนอ่ะนะจะมาเป็นตัวกลางมาเคลียร์ความขัดแย้งอะไรก็ว่ากันไปแต่ถึงขนาดจะให้ดาวเทียมเนี่ยของต่างชาติมาส่องดูประเทศของตนเองนี่คนเขมรมึงฟังเอานะว่านายกรัฐมนตรีของมึงเนี่ยนะขายชาติ ขายชาติแต่คนเขมรมึงดูฟังเนี่ยคนกัมพูชาทั้งหลายบอยเนี่ยนะมีอย่างที่ไหนนะไปยอมให้มหาอำนาจเนี่ยส่องดาวเทียมเข้ามาดูกิจการภายในของประเทศตนเองนี่คือวิธีคิดของพวกขายชาติ ชัดเจนนะชัดเจนผมจะไล่ทีประเด็นนะเอาประเด็นที่มันคือจะไล่ให้ครบเลย เช้าวันนี้ตำรวจตมสั่งเข้มนะครับสกัดนะการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยสนามบินตรวจสอบเข้ม เพราะตอนนี้พบนักรบหรือว่าทหารรับจ้างเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย รวมไปถึงเขมรสายลับเขมรบินเข้ามาในประเทศไทยโดยอาศัยวีซ่านักท่องเที่ยว ตมก็เลยต้องตรวจเข้มก็ขออภัยในความไม่สะดวกไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งหลายด้วย ว่าการตรวจสอบที่ด่านตมก่อนจะเข้าประเทศที่สนามบินเนี่ยจะต้องใช้เวลามากขึ้น ต้องใช้เวลามากขึ้น เนี่ยล่าสุดเนี่ยไปจับไอ้ผู้ชายคนหนึ่งนะบินโดรนแถวค่ายทหารที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีลักษณะเนี่ยเป็นสายลับชัดเจนน่าจะได้รับค่าจ้างนะครับรวมไปถึงสายลับนักรบรับจ้างไม่ว่าจะเข้ามาโจรชนนะเป็นจารชนนะครับ คือจะเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยนะเขาว่ารับจ้างที่ว่ารับจ้างเนี่ยมีสองแบบรับจ้างมาเป็นสายลับแล้วก็รับจ้างเข้ามาโจรชนจารชน ในประเทศไทย แล้วก็เป็นสายลับเป็นทหารบินโดรนที่บอกว่า finish finish อยู่ทางฝั่งแนวกัมพูชาบินโดรนถล่มประเทศไทย กองบัญชาการป้องกันชายแดนจังหวัดจันทบุรีตราดกองทัพเรือนาวิกโยธินก็เพิ่งนำเสนอบอกว่าโดนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในปกติระยะยิงไม่ไกลนะครับคล้ายๆกับไอ้ตอนยิงม็อบการเมืองอ่ะก็แสดงว่ามันมีพวกสายลับเขมรเข้ามาก่อเหตุในแผ่นดินไทยเข้าใจไหม เข้ามาก่อเหตุในแผ่นดินไทยแล้วเพราะตอนนี้เขมรเนี่ยนะครับมันหลังพิงฝาเหมือนหมาจนตรอกมันใช้ยุทธวิธีการโจมตีทุกรูปแบบ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมันเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยแล้ว ซึ่ง ไม่มีใครตอบได้หรอกครับว่ามันจะสร้างสถานการณ์ในประเทศไทยลักษณะของการเป็นการก่อเหตุวินาศกรรมหรือเปล่า เพื่อทำให้ประเทศไทยนี่อ่อนแอเพื่อทำให้ประเทศไทยนี่สับสน เพราะนั้นกองทัพรวมไปถึงตำรวจเจ้าหน้าที่กรมนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จึงฝากบอกไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเลยนะครับฟังดีๆนะนะฟังดีๆนะช่วยกันเป็นหูเป็นตาบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยหากพบอะไรที่ผิดปกติน่าสงสัยทั้งจากชาวต่างชาติเขมรหรือยุโรปหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับต้องรีบแจ้งไปยังตำรวจแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับทราบโดยเร็วเท่ากับว่าเป็นหูเป็นตา อันนี้สำคัญแล้วนะ คือ เพราะว่าตอนนี้เขมรมันใช้ทุกวิถีทาง ที่จะเล่นงานประเทศไทยเพราะว่ามันรบกันมาเกิน เจ็ดแปด วันแล้วเนี่ยนะครับมันเริ่มหนักละมันเริ่มถอยหลังละนะมันพยายามใช้วิธีมันก็เลยโจมตีพลเรือนของประเทศไทย แล้วคุณผู้ชมทราบไหมล่าสุดเนี่ยนะคนไทยที่ติดอยู่ที่ด่านปอยเปตจะเดินทางกลับประเทศเนี่ยเกือบหมื่นคนนะไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับมันจับเป็นตัวประกันละ มันจับเป็นตัวประกันมันก็เล่นลิ้นบอกว่าไม่ใช่ไม่ให้กลับแต่ถ้าจะกลับเนี่ยต้องบินเท่านั้นก็คือไปขึ้นเครื่องบินที่กรุงพนมเปญ บินกลับมายังประเทศไทยซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็คือการบีบทางอ้อม ก็คือขัง เข้าข่ายเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมวลมันต่อไอ ต่อ การค้ามนุษย์ชัดเจนไม่ให้กลับ ไม่ให้กลับส่วนไทยเนี่ยให้กลับนะคนเขมรที่อยากกลับเนี่ยไอ้ฮุนเซนไม่ให้กลับ พอมันไม่ให้กลับปุ๊บเนี่ยล่าสุดมีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าคนไทยที่อยู่ทางฝั่งปอยเปตเนี่ยถูกจับ ทยอยถูกจับแล้วก็เอาไปยัดคุก เอาไปยัดคุกให้อยู่อย่างอดอดอยากอยาก มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากการจับเป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่ โดยมีเงื่อนไขก็คือไทยจะต้องหยุดยิง ไทยจะต้องหยุดยิงเขมรมันถึงจะปล่อยมันเราจะเห็นเลยนะครับวิธีการของฮุนเซนเนี่ยมันเล่นทุกหน้าเล่นทุกแบบ มาทุกไม่เกี่ยงวิธีไม่ว่าจะชั่วไม่ว่าจะเลวร้ายขนาดไหนไม่ตอนนี้จับคนไทยเข้าคุกเขมรเป็นตัวประกัน ให้อยู่อยู่อย่างลำบากอดอยากอยากไม่รู้มีการซ้อมทรมานด้วยหรือเปล่าเพื่อกดดัน กดดัน ให้รัฐบาลไทยเนี่ยยอมมัน ย้ำนะมันได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่รู้แต่ฮุนเซนไอ้ฮุนมันเนี่ยตอนนี้มันทำทุกอย่างเลือดเข้าตาไม่เกี่ยงวิธี นี่คือสนามรบไม่ใช่สนามของสุภาพบุรุษหรือว่าเด็กเล่นขายของมาคุยกัน นะอันนี้คือฮุนเซนอันนี้คือสถานการณ์แนวชายแดนที่ปอยเปตผมจะไล่ทีละเรื่องนะก่อนจะไปถึงเรื่องยุทธภัณฑ์แล้วก็ น้ำมันนะ เอ่อ ล่าสุดเอางี้ละกันที่กองทัพภาคสองกองทัพภาคหนึ่งก็ยังรบกันอยู่ดุเดือดส่วนกองทัพเรืออยากจะชี้แจงประเด็นนี้ให้เยอะหน่อยนะ กองทัพเรือนาวิกโยธินเพราะว่าเมื่อวานนี้ขยายแนวการสู้รบ กองทัพเรือทำลายสี่ฐานปืนใหญ่ของเขมรฟังดีนะสี่ฐานปืนใหญ่ของเขมรบนเกาะยอครับก็ต้องชี้แจงทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงลามไปที่ฐานของเขมรบนเกาะยอเพราะหน่วยข่าวกรองของกองทัพเรือยืนยันชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึงตัวของทหารและก็ประชาชน เพราะฉะนั้นกองทัพเรือก็เลยต้องทำลายสี่ฐานปืนใหญ่ของกัมพูชาซึ่งลุกลามไปถึงพื้นที่เกาะยอนะซึ่งลุกลามไปถึงพื้นที่เกาะยอ ในขณะเดียวกันก็มี ที่ต้องจับตามองนะดูภาพนี้เมื่อวานนี้คือฮามากอยู่ที่เนินห้าร้อย อยู่ที่เนินห้าร้อย เอ่ออยู่ที่เนินห้าร้อยของช่องอานมา เนี่ย พบอาวุธของจีนใหม่เอี่ยมเลยฮะของใหม่เพิ่งผลิตเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปอยู่ที่มือของเขมร เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบนำวิถี อาวุธใหม่เลยคนก็เลยสงสัยว่าเขมรไปได้มายังไงแล้วเพิ่งได้มาต้นปีแล้วก็เป็นของจีนอีกต่างหากก็เลยทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอดสงสัยไม่ได้ว่ามีใครเนี่ยอยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนเขมร มันถึงมันถึงเข้มแข็งมันถึงมีอาวุธสมัยใหม่หรือไม่ นะอันนี้คือชัดเจนก่อนนะ ชัดเจนโอเคนะทีนี้ ตอนนี้ภาพรวมของสถานการณ์ก็ยังรุกรบกันอยู่แต่เขมรเนี่ยพยายามจะโจมตีไทยทุกรูปแบบละทั้งพลเรือนทั้งส่งสายลับจารชนนะมีพวก พวกไอ้ ชาวบ้านรับจ้างบินโดรนมีพวกทหารรับจ้างทั้งจะมาในประเทศไทยแล้วก็อยู่ตามแนวชายแดนมาทุกทิศทุกทางมาทุกทิศทุกทางเพราะฉะนั้นเนี่ยนาทีนี้คนไทยต้องเข้มแข็งช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็สามัคคีนะช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็สามัคคีเพราะท่านกำลังต่อสู้กับ จิ้งจอกเฒ่ากำลังต่อสู้กับโจรผู้ร้ายที่จะเล่นงานโจมตีไทยทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบฟังดีๆนะทุกรูปแบบบนดินใต้ดินซ้ายขวาหน้าหลังมันเอาหมด มันเอาหมดนะ ล่าสุดที่เป็นกระแสฮือฮาในโซเชียลมีเดียเดี๋ยวให้ดูภาพกันก่อนนะ นะให้ดูภาพมันก่อน ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาสงสัยว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยรถขนน้ำมันเนี่ยนะแปดสิบกว่าคันเป็นร้อยคันนะน้ำมันตั้งหลายล้านลิตรถูกส่งออกไปยังช่องเม็กด่านสปปลาวเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเป็นจำนวนมหาศาลชาวบ้านหลายคนบอกเออไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะ เออไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เออ ล่าสุด Army Military Force นะครับเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมา มีรถบรรทุกน้ำมัน จะส่งไปที่ช่องเม็กสปปลาว คือจะส่งอะไรขนาดนั้นช่วงนี้มันก็เลยรู้สึกผิดปกติเพราะอย่าลืม ว่าด่านของลาวกับเขมรเขาไม่ได้ปิดนะ เขาไม่ได้ปิดก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่า จะส่งไปให้กับเขมรหรือเปล่า ผ่านลาวอ่ะอ้อมไปเขมร อันนี้ Army Military Force เขามานำเสนอเนี่ยจอดติดอยู่ที่ชายแดนไม่ได้แค่ช่องเม็กนะอันนี้เป็นด่านที่หนองคาย รถบรรทุกน้ำมันกว่าร้อยคัน ทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ล่าสุดรอข้ามฝั่งไปยังสปปลาวเห็นไหม คือหมายความว่าไม่ได้มีเฉพาะช่องเม็กก็คือจะส่งไปที่ ลาว คำถามนะและจะส่งจากลาวต่อไปยังเขมรเพื่อสนับสนุนเขมรเนี่ยให้โจมตีประเทศไทยส่งกำลังบำรุงหรือไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ทางด้านการค้าส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็พวกพ้องแต่ประเทศชาติได้รับความเสียหายแบบนั้นหรือไม่ นะ ล่าสุดเลยคุณผู้ชมนะ ผมเช็คเรานั่งไอ้เช็คไปที่กองทัพบกให้ดูภาพ เช็คไปที่กองทัพศูนย์ปฏิบัติการนี่แหละของกองทัพเนี่ยเพิ่งแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ ดู นี่แถลงข่าวนะคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมน้ำรถขนน้ำมันเนี่ยถึงเข้าไปลาวเยอะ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 ช่วงนี้เยอะมากจนชาวบ้านรู้สึกผิดปกตินะเกิดเหตุสงสัยขึ้นไม่ได้แค่ด่านที่ช่องเม็กอุบลนะยังมีด่านที่หนองคายอีกแล้วดีไม่ดีอาจจะมีด่านอื่นๆอีก เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวล่าสุดคุณผู้ชมครับในการแถลงข่าวโดยศูนย์เฉพาะกิจ รายงานนะครับว่ากองทัพภาคที่สองได้เริ่มบังคับใช้คำสั่งควบคุมการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิง และก็ยุทธภัณฑ์ไปจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็ก ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาโดยคำสั่งของแม่ทัพภาคสองเนื่องจากตรวจสอบพบว่า น้ำมันยุทโธปกรณ์และก็ยุทธปัจจัยเหล่านั้นถูกส่งต่อไปยังประเทศกัมพูชาจริงๆเพื่อให้ทหารเขมรและก็กัมพูชาใช้เป็นเสบียงใช้เป็นกำลังบำรุงเพื่อเล่นงานและก็โจมตีต่อสู้กับประเทศไทย นี่คือการแถลงข่าวล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาให้คำตอบเป็นที่เรียบร้อย ว่าน้ำมันกับยุทโธปกรณ์ยุทธปัจจัยเป็นจำนวนมหาศาลที่ถูกส่งผ่านไปยังลาวถูกลักลอบส่งต่อไปยังฝั่งของเขมรเพื่อโจมตีประเทศไทยจริงๆครับ กองทัพไทยแถลงแล้วนะครับเป็นเรื่องจริงครับ เป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งคุมเข้มการส่งน้ำมันยุทโธปกรณ์ยุทธปัจจัยต่างๆผ่านไปยังลาว ก็เลยต้องขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับพี่น้องเพื่อนบ้านสปป.ลาวที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วอาจจะได้รับผลกระทบ และก็ต้องขออภัยไปยังผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการส่งน้ำมันจากลาวไปยัง กัมพูชาแล้วต้องมาเดือดร้อนได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ได้รับผลกระทบไปด้วยกองทัพไทยยืนยันแล้วว่าเป็นเรื่องจริงครับ เห็นหรือยัง ทีนี้เรามาดูกันต่อจากไปผ่านไปยังลาวใช่ไหมทีนี้ไปดูอ่าวไทยกันบ้างคือเมื่อวานเนี่ยมันมีการนำเสนอข่าวเรื่องของการจะปิดอ่าวปิดอ่าวปิดอ่าวแต่ล่าสุดเนี่ยกองทัพเรือก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ใช่เรื่องของการปิดอ่าว แต่จะเป็นการควบคุม การส่ง ยุทธภัณฑ์ยุทธปัจจัยแล้วก็น้ำมันเข้าไปยังกัมพูชา คำถามก็คือว่า แล้วจะควบคุมอย่างไร วันนี้ทางกองทัพเรือก็เลยเสนอเรื่องไปยังสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อให้สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมีมติ มีมติ ดำเนินการในเรื่องนี้จะสกัดกั้นน้ำมงน้ำมันผ่านไปยังอ่าวไทยยังไง คือล่าสุดเนี่ยดูนี่อีกนะดูเราต้องติดตามสถานการณ์เป็นทาง ซี เอส ไอ แอล เอ ครับเขาไปได้ข้อมูลนะครับ ว่าไม่ได้มีการส่งน้ำมันผ่านทางประเทศ เพื่อนบ้านแล้วก็ไปยังเขมรเท่านั้น ไม่ได้มีเฉพาะช่องทางบกนะช่องทางน้ำก็เป็นที่สงสัย ดูภาพครับ มีคนไทยที่รักแผ่นดินแต่ทำงานให้กับบริษัทรับส่งน้ำมันขายน้ำมันเหล่านี้ในพื้นที่โซนภาคตะวันออกก็คือพวกชลบุรีจังหวัดระยองอ่ะ อ่าวไทยอ่ะไปทางทะเลอ่ะมีการส่งไปยังเขมรหรือไม่ มีชาวบ้านเนี่ยนะเขารู้เรื่องนี้เขาส่งข้อมูลไปให้กับเพจ เอส ไอ แอล เอ บอกว่า ดูนะบอกว่าที่ท่าเรือจังหวัดระยอง มีรถบรรทุกน้ำมันเข้าแล้วก็ออกวันละเป็นร้อยคัน น้ำมันถูกรับมาจากโรงกลั่นระยองอ๋อมาจากระนองนะระนองรับมาจากโรงกลั่นระยองแล้วก็แหลมฉบังขนไปลงที่ท่าเรือระนองจากประสบการณ์ของผู้ขับรถไม่สามารถยืนยันได้ว่าน้ำมันไปลงท่าเรือระนองถูกส่งต่อไปที่ไหนบ้าง ผู้ให้ข้อมูลบอกว่าตนเองและบริษัทเคยมีการโหลดน้ำมันเพื่อส่งออกไปยังด่านรวมถึงเส้นทางช่องเม็กด้วยนะมะแต่บางช่วงมีการยกเลิกการโหลดน้ำมันหลายเที่ยว อย่างไรก็ตามสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือน้ำมันจำนวนมากถูกขนไปท่าเรือระนองเป็นประจำวันละประมาณร้อยคันแต่ปลายทางสุดท้ายไม่ปรากฏชัดคำถามที่สังคมควรร่วมกันตรวจสอบก็คือน้ำมันจากท่าเรือระนองคือรับน้ำจากไอ้ไอ้ระยองกับแหลมฉบังชลบุรีเนี่ยไปส่งที่ระนองเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปส่งต่อให้กับใครใครคือผู้รับปลายทางใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดแล้วก็มีการตรวจสอบควบคุม อย่างเพียงพอด้วยเอาหรือไม่ ย้ำนะฮะตอนนี้สถานการณ์ข่าวที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยก็คือทางกองทัพ ยืนยันแล้ว confirm แล้วว่าน้ำมันที่เข้าลาวเนี่ยถูกส่งต่อไปยังเขมรจริงครับ จริงครับ และการที่ทหารเนี่ยสั่งคุมเข้มแต่ไม่ถึงขนาดปิดอ่าวนะครับ การขนส่งยุทธปัจจัยยุทธภัณฑ์น้ำมันไปยังเขมรเนี่ย ก็แสดงว่ามันมีการขนส่งไปจริงครับ ถ้าไม่จริงจะปิดทำไมไม่ว่าจะขนส่งจากประเทศอื่นนะไปยังเขมร ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูว่าจะควบคุมอย่างไร แล้วก็ที่ส่งจากประเทศไทยไปยังเขมรโดยตรง คือตอนนี้สถานการณ์การสู้รบมาถึงวันที่แปดผ่านพ้นสัปดาห์ ยุทธภัณฑ์กำลังบำรุงน้ำมงน้ำมันกระสุนกระสุนอาวงอาวุธต่างๆมันต้องร่อยหรออยู่แล้วครับเพราะรบกันมา เจ็ดแปด วันมันก็ต้องมีการส่งเสบียงเข้าไปจากนอกประเทศเพิ่มเติม ถ้าไทยสกัดไม่ได้เขมรมันก็จะยังคงลุกรบได้ต่อต่อเนื่อง ไม่พ้นไม่สิ้นสภาพภัยคุกคาม ไม่สิ้นสภาพภัยคุกคามเพราะนั้นจึงจำเป็นต้องตัดทั้งตัดให้หมดนะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือนักธุรกิจคนที่ดำเนินธุรกิจเหล่านี้ท่านรู้หรือไม่ ว่าน้ำมันของท่านว่ายุทธภัณฑ์ของท่านยุทโธปกรณ์ของท่าน ถูกส่งไปให้กับเขมร เพื่อเอามาใช้ถล่มแล้วก็เล่นงานประเทศไทยถ้าท่านรู้แล้วท่านก็ยังทำก็แสดงว่าท่านเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวบนความทุกข์ยากบนความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกองทัพรู้แล้วสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อเรียกร้องออกไป จะมีการจัดการกับไอ้พวกนักธุรกิจกับไอ้พวกธุรกิจเหล่านี้เนี่ย ที่แอบส่งเสบียงให้กับเขมรอย่างไรบ้างทั้งที่เป็นคนไทยแต่เห็นแก่ผลประโยชน์เห็นแก่เงินส่วนตัวเนี่ยมากกว่าธิปไตยความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเอาหรือไม่นี่เป็นคำถามใหญ่แล้วครับเพราะตอนนี้การสู้รบเนี่ยมันมาถึงเฟสสองแล้ว คุณผู้ชมเข้าใจไหม เฟสแรกเนี่ยก็คือใส่ไปปุ้มบั้มปุ้มบั้มอเมริกาห้ามไม่ฟังไอ้ไอ้อันวาเสือกไม่สนใจเพราะเขมรเนี่ยมันยังสู้ไทยอยู่มันบุ้มบั้มบุ้มบั้มยึดพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้อันนั้นคือเฟสแรก เฟสแรกเสร็จละไม่เสร็จเอ่อเฟสแรก มันคือใส่กัน ยับละเทกันแทบจะหมดหน้าตักละ แต่ประเทศไทยนี่สายป่านยาวกว่าพอนึกออกใช่ไหมฮะเพราะในเฟสที่สองเนี่ยก็คือการก๊อกสองอะเขาเรียกก๊อกสอง ถ้าเขมรไม่มีก๊อกสองมันก็จบนะ มันก็สิ้นสภาพแต่ถ้าจะมีการส่งทางเรือส่งทางอ้อมไปยังประเทศเพื่อนบ้านเข้าไปยังเขมรเขมรมันก็จะมีก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นปฏิบัติการการเอ่อเอ่อเอาลุกรบที่ต้องติดตามสถานการณ์ให้ครบถ้วนทุกมิติและที่สำคัญครับนาทีนี้คนไทยควรสามัคคีกัน นาทีนี้คนไทยควรสามัคคีกันช่วยกันเป็นหูเป็นตาส่วนที่บอกว่า เฮ้ยจะเอามาพูดว่าเฮ้ยมันเป็นวาทกรรมคลั่งชาติเอามาหาความนิยมทางการเมือง ถ้ามันคิดกันดีๆเนี่ยไม่ใช่เวลาที่จะพูดนะครับ ไม่ใช่เวลาที่จะมา กัดเซาะบ่อนทำลายกันเอง ไม่ใช่เวลาที่จะมากัดเซาะบ่อนทำลายเป็นเวลาที่ควรจะช่วยกันเป็นหูเป็นตาสกัดกั้น เอาเขมรให้อยู่หมัด แล้วหลังจากนั้นคนไทยมีสติปัญญามีความคิดความอ่านเอง ว่าควรที่จะเลือกใครเป็นรัฐบาลเป็นนักการเมืองสสนี่ไม่ใช่เวลามาหาเสียงนี่ไม่ใช่เวลามาเล่นงานกันเอง นะอายหมามันว่ากันตามตรง